สวัสดีค่ะ Welcome to NattyChannell นะคะ วันนี้ Natty นะคะจะพาไปเล่นเกมที่ชื่อว่า Scary Shawarma Kiosk ซึ่งมันจะเป็นเกม Anonymous นั่นเองที่ทุกคนก็น่าจะเคยรู้จักกันเนาะซึ่งเกมเนี้ยกำลังดังใน Roblox มากๆเลยค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะซึ่งในเกมนี้นะคะจะมี 2 โหมด จะเป็น Story Mode นะคะ กับอีกอันหนึ่งเป็น Endless Mode เนาะโอเคค่ะ อย่างเราแล้วก็ต้องเล่น Story Mode กันนั่นเอง ไปกันเลยเข้ามาที่เกมแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ถนน เอ๊ะ มันคืออะไรทุกคน อ๋อ น้องหมา เราก็มองไม่เห็นนะเนาะ ก็คิดว่าแหมจะต้อนรับกันเลย ยังไม่ทันจะได้เปิดร้านเลย ไป เราไปร้านของเรากันเถอะค่ะ เดินทางเข้าสู่ร้านของเรา เชี่ยตกใจ
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk.
<gasps> ตกใจ
Let's start with the basics. Step 1, turn on the grill.
ขอปิดประตูก่อนเนาะ คอนเซปต์ของเกมผีก็คือปิดประตูก่อนทุกคน ยังไงก็ดีที่สุด <laughs> แต่ตอนนี้คือเพลงดังมาก อันนี้ขออนุญาตปิดเสียงไปก่อนได้ไหมคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นช่วง tutorial เนาะ ให้เขาบอกว่าให้เราอะไป turn on grill ก่อน ก็คืออันนี้ ใช่ไหมนะ ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> ตรงนี้นะคะ turn on grill ตรงนี้เนาะ กด E อันนี้ก็จะ open แล้ว เราก็จะไปเปิดร้านกัน วิธีเปิดร้านก็คือเปิดหน้าต่างเนาะ เติบ พอเปิดหน้าต่างแล้วนะคะ จะเอ๊ะ ยัง โอเค ให้เราไปอ่านแบบกฎก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้าง กฎแรกนะ เขาบอกว่าให้ปิด window คนที่เราเปิดเมื่อกี้ ถ้าเราไม่ต้องการจะเสิร์ฟให้กับลูกค้าคนไหน คุณควรจะต้องเสิร์ฟอาหารนะให้กับลูกค้าที่เป็นคนปกติ แต่ด้านไปปิดหน้าต่างใส่เขาอ่ะ มันก็จะเป็นสิ่งที่ผิด มันก็ต้องสะกิดเดี๋ยวเนาะ แล้วก็อย่าไปเสิร์ฟให้อาหารกับลูกค้าที่ประหลาดนะ เป็น anomalous ซึ่งถ้าไปเสิร์ฟให้เขาอ่ะ เป็นสิ่งที่ผิดนั่นเอง คือพูดง่ายๆว่าเกมนี้เราก็จะมี inspector นะคะ ที่คอยมาตรวจสอบนะว่า ไอ้ที่แกทำ mistake ทักอย่างอ่ะ มันทำไมถึง mistake ฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำ mistake มากอ่ะ เขาก็จะ fix เราเลยค่ะ ซึ่ง fix ยังไงนั้น แต่ได้เห็นไว้นะ <laughs> เฮ้ย เราก็อย่าทำให้มันเห็นสิ ใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่อันนี้เหรอ อันไหนอ่ะ อ๋อ นี่ อ่านสิ Welcome to Night Chef ก็กฎข้อแรกเนาะ เขาบอกว่าถ้าลูกค้าที่เข้ามาหาเราอ่ะ เขายิ้มอยู่อ่ะ ก็ยื่นโซดาให้เขาไป อย่างแรกนะ จำไว้นะ แล้วก็อันที่สองเนาะ ถ้ามีอะไรเปียกๆอ่ะ มา แล้วเขาให้กับเราอ่ะเนาะ จะต้องเอาไปวางที่ใต้เคาน์เตอร์นะ แต่ไม่รู้เปียกๆนี่คืออะไร อาจจะน่าจะเป็นรูปนี้นะคะ เปียกๆแล้วก็ทุกวันศุกร์เวลาตีสองนะคะ ก็จะมีรถอะที่มันไม่มีคนขับอะมาหาให้เราอะนะ ออกไปที่ประตูข้างหลังในทันที ระหว่างที่เขากำลังตรวจสอบอยู่เลยให้ออกไปแล้วอย่าไปมองอย่ามองร้านตัวเองอะให้ออกไปแล้วมองอย่างอื่น ข้อที่4เขาบอกว่าไม้อะที่เราอบอะถ้ามันเริ่มมีจังหวะเต้นหรืออะไรสักอย่างประมาณนั้นเนาะเอาย่างออกมาให้ปิดเตา ก็อย่าไปฟังเสียงเนื้อเราอะออกไปเลยแบบ leave ออกไปแล้วก็ปิดเตาก่อนนะคะ ปิดเตาแล้วก็ leave กฎข้อที่5เนาะถ้ามีแบบชายไร้หน้ามาสั่งอาหารเนาะก็เสิร์ฟให้เขาแต่อย่าไปมองตรงหน้าตรงๆชายไร้หน้าน่าจะรูปนี้ที่มันบังอยู่ กฎข้อที่6ก็คือมันจะมีลูกค้าเนาะบางคนที่เราอ่ะไม่ควรจะต้องเสิร์ฟมันเลยอ่ะก็ปิดหน้าต่างใส่มันซะก็คนที่มันแปลกๆอ่ะหน้าตาที่ไม่ใช่คนปกติเนาะยกเว้นคนไร้หน้าคนไร้หน้าให้เสิร์ฟค่ะนี่กฎนะอย่าลืมนะ <laughs> ข้อสุดท้ายก็ไม่บอกอะไรค่ะถ้าเกิดมีสถานการณ์ที่ผิดปกติหรือไม่ทราบข้อมูลอยู่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ก็ใช้ดุลยพินิจของเราในการตัดสินใจไปเลยนะคะแล้วก็มีคำเตือนเป็นสีแดงเลยว่าอย่าไปเปิดประตูเด็ดขาดแน่คอนเซปต์เกมผีปิดประตูกันเลย <laughs> แล้วก็วิธีจะเช็คเนาะว่าลูกค้าอะไรเนี่ยมันผิดปกติหรือเปล่าก็ให้ใช้กล้องโอเคนะอย่าไปออกไปดูเองกะของคุณเริ่มตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึง 7 โมงเช้านะคะโอเคอ่านจบแล้วแอมนานนิดนึง เอ้ยใช่ อันนี้คนปกติใช่ไหมคะแต่ว่าแต่กล้องดูตรงไหนอะอ๋อนี่นี่นี่ นี่ดูกล้องโอ้นั่นเราใช่ไหมตัวเราก็น่ากลัวนะคะไหนดูซิมีให้ดูหลังร้านด้วยอะโอเคนั้นเราก็ไปเริ่มทำอาหารกันต่อดีกว่าเนาะเขาบอกให้เราไปเริ่มเอาแผ่นแป้งอันนี้มาก่อนนะคะเนาะลูกค้าสั่งอะไรอะสั่งแล้วเหรอคะอ๋อเหรอสั่งแล้วเหรอโมเตนอ่านจนไม่ได้ฟังที่ลูกค้าสั่งอันนี้คือซอสนะคะใส่ซอสลงไปโอ้ยมีชีสด้วยอ่ะทุกคนอุ้ยน่ากินใส่สลัดพุทมันออกไป มีดเนื้อเต้นเต้นสิดุงดุงดุงเนี่ยมันจะเต้นยังไงอะคะเดี๋ยวใส่เนื้อลงไป แล้วก็โร นี่แล้วก็กิฟเลยเหรอจ่ายตังค์ด้วยค่ะอ๋อยังไม่ครบทุกคนเคยอยากทำอันนี้ไหมแป้งแบบโรโลอะไรอย่างเงี้ยเป็นพนักงานแบบทำโรแล้วก็ขายแต่โรมันยากมากเลยนะให้มันไม่ทะลักอะโอเคขอบคุณนะคะแต่มันไม่ได้ยินเสียงอันนี้เลยไม่ดีเนาะเพิ่มซะหน่อยไหมมันจะดังนิดนึงนะทุกคนมันจะมีลูกค้าทั้งหมด15คนนะทุกคนนี่วิมีคริสต์มาสด้วยเล็กๆวิโฆษณาเป๊ปซี่หรือเปล่าไม่ใช่เป๊ปซี่ด้วยอ่านว่าอะไรวะ โอเคดี อะไรวะ B B B อะไรสักอย่างตอนตีสองนะทุกคนตอนตีสองนะถ้ามีรถมาใช่ปะให้เราอะผ่านประตูข้างหลังในทันทีแล้วก็อย่ามองร้านโอเค เตือนนะเตือนกันนะทุกคนตอนนี้เวลากี่โมง
Hi, one shawarma, please.
ตอนนี้ 5 ทุ่ม 24
That's 150.
โอเคครับโอเคครับ
Great, thanks.
จะ ทำครับเสร็จตังเสร็จยัง
It already smells amazing.
โอเคครับโอเคครับ เสิร์ฟโซนเชี่ยวชาญแล้วตอนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำอ่านว่าอะไรชวาม่า นะคะชวาม่า เอ้าเนื้อหมดนิ้วแอะแอะไม่ได้ปลอมตัวใช่ไหมเดี๋ยวก่อนที่จะเสิร์ฟขอแอป2ก่อนโอ้ยตกใจเชี่ย เฮ้ยทุกคนว่าแปลกๆป่ะ เฮ้ยแต่คนเรามันไม่น่าจะมี2คนป่ะ ไม่รู้ไม่ชี้กูปิดเลย แน่
Sure thing, 150.
เอาใครมาหรือเปล่า เช็คก่อนเลย เนี่ยมันต้องไม่มีใช่ไหมเมื่อกี้มันมีอ่ะถ้าเราเสิร์ฟไปอ่ะมันคือผิดอย่างเงี้ยคือปกติถูกปะ เอออย่างเงี้ยคือปกติใช่ไหมปกติใช่ไหมใช่ไหมล่ะก็ไม่น่าผิดฉันคิดว่าไม่ผิด <laughs> ถ้าผิดก็มาบอกกันด้วยนะคะ <laughs> อยากรู้เหมือนกันว่าเลือกผิดหรือเปล่า <laughs> ไม่แต่มันแปลกมันแปลกเคยเรียก exit egg หรือเปล่ามันก็เหมือนกันต่างกันนิดเดียวมันก็คือผิดเดี๋ยวแอะ เพื่อความตรวจสอบเพื่อความมั่นใจ โอเคโอเค ปกติแน่ๆคนนี้ เชิญค่ะลูกค้า
Here you go.
อย่า
Them better than our vending machine.
บ๊ายบาย ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนแล้วนะคะ เสิร์ฟไปได้13สวัสดีค่ะ
One shawarma, please. I'll cook after today.
แต่เสียงเหมือนเด็กมากเลยอะ ดูแบบผู้หญิงคนนี้ไม่ดูจะเป็นเสียงนี้เลยอะใช่ไหมหรือว่า
That's
อะขอแอบดูก่อนอย่าบอกนะว่ามีคนอื่นมาด้วยไม่ใช่ <laughs> แต่นางก็ดูปกตินะใช่ไหม โอเคแอะยังโลกอยู่ตอนนี้ อย่าลืมนะตีสองทุกคนตีสอง ตีสองคือ deadline สำหรับผู้ตรวจการจะมาตรวจเรานะคะให้เราแบบออกไปนอกร้านด้วยไม่ยอมให้ดูด้วยทำไมอ่ะ ทำไมไม่ให้เราดูล่ะเราเสี่ยงอะไรปะ <laughs> อย่าทำอะไรอย่างนั้น <laughs> ทุกคนอะไรอ่ะอย่าบอกนะผิดอีกแล้วเสิร์ฟ <laughs> ผิดไป2ครั้งแล้ว ไม่เป็นไร รู้ไม่ออกอ่ะเมื่อกี้มันผิดปกติไงคือมันหลับตาอย่างเงี้ยหรอ โอ้ยยากอ่ะจะรู้ยังไงอ่ะอะไรคือความเป็น normal อ่ะ ใครมันจะไปรู้อ่ะ เอาอีกปะเนี่ยอ๋อโซดาเหรอ ไม่รู้ลืมอะไรเหมือนกัน <laughs> เชี่ย อะไรอ่ะ เนี่ย อะไรอ่ะเอาอะไรมาเนี่ยเอาไม่รู้เสิร์ฟมาแล้ว
Good, keep it up.
อะไรอ่ะทำความสะอาดได้ปะ เช็ดแล้ว อย่านะมันกำลังจะมาแล้วเลือก ฉันว่ามันแปลกๆแล้วแหละ
Ho, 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 merry evening. I smelled your food from very far away.
Merry Christmas
A high long trip.
Yes, I've been flying all night. The reindeer are hungry, I am hungry too.
One shawarma.
And a soda, cold, very cold, like the North Pole.
Alright, total 200.
สวัสดีค่ะอ๋อหรือว่าตามันจะไม่มีตาป่ะทุกคนเพราะว่าคนนั้นที่ผู้หญิงที่กรีดใส่เราอ่ะมันก็ไม่มีตาเห็นป่ะเออเป็นไปได้เอ๊ะขอดูกล้องหน่อยคุณซานต้าคะคุณข้างหลังนั่นคืออะไรนะคะคุณซานต้า ถ้าเราไม่เสิร์ฟให้เขาก็ได้เนาะปิดแม่งเลย โอ้คุณเซนต้าไม่ปกติแล้ว ค่ะ
No service for Santa. Ho, ho, ho. Guess you're on the naughty list this year.
โอ้ตกใจนึกว่านางจะโดนรถชนซะแล้วนี่ปกติไหม
Hello again, one shawarma, please.
เฮ้ย
Weren't you here before?
Before, yes, before.
ฮะ
It tasted warm.
แอมแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วจะเคยมาได้ไงนี่หนูแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรนะอ้าวกูว่าแปลกๆแล้วเคยมาได้ไงปิดแม่งเลย
You forgot to finish my order. It's all right. I remember for you.
ปกติที่ไหนอ่ะจะมาเคยเห็นอะไรกันไม่เคยเนี่ย <laughs> เมาส์กระเด็น <laughs> อย่ามาหลอกกันแบบนี้ก็ปิดประตูแล้วนี่ไงตีหนึ่งแล้วทุกคนก็ดูปกตินะไม่มีอะไรทั้งนั้นไปทำอาหารต่อโอ้โหคนเมื่อกี้ไม่ปกติแน่ๆถ้าจะมีผีตามมาขนาดนั้นไอ้หนูไม่ให้หรอกไปไหนก็ไปชิวๆแล้วไม่งั้นนะฉันจะจำแกไว้ฉันก็จะจำแกเหมือนกัน <laughs> โมโหโมโหไม่ใช่คนนี้นะคะลูกค้าขออภัยค่ะขออภัยค่ะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอโลให้ก่อนนะคะแล้วก็มีโซดาด้วยใช่ไหมโซดา
Here you go.
เฮ้10แล้วทุกคน10แล้วตอนนี้ตีหนึ่งสิบสองระวังนะตอนตีสองนะคะทุกคนเฮียคืออันนี้มันคืออะไรเราจะไปทิ้งได้ปะเนื้อยังไม่เต้นนะคะไอ้เฮียอุ้ยพูดไม่พอ
Make it fast, no grill, no onions.
คือมา 3-4 รอบแล้วเลิกตกใจละเฮ้ยน่าจะคุ้นๆนะคะเราเคยซื้อกันแล้วหรือเปล่าอ่ะใช่หรือเปล่าคนนี้คือตัวประหลาดหรือเปล่าตกใจแล้วมาหลอกกันอย่างงี้อะไรก็ไม่รู้หันษาจริงๆปิดต่อเลยเฮ้ยปิดประตูอย่างงี้ไว้เลยได้ปะก็บอกว่าไม่เสิร์ฟไม่เสิร์ฟมันเปิดอีกฮะ ไม่ปกติแหละ
Alright, that will be 150.
โอเค bye bye goodbye ตีสองเชี่ยแล้วเอ้าตีสองแล้วนี่ไม่เห็นมีรถเลยอะไม่น่ามีอะไรอะแต่ตีสองแล้วอะขอให้ไม่มีไร <laughs> แอะไม่มีนะไม่เห็นมีรถเลยสักรถไม่เปิดไม่เปิดเปิดทำไมเปิดให้ตกใจเล่นไม่เอาแบบนั้นเชิญจ้ายังไม่มีอะไรที่ผิดปกติใช่ไหม
Here's your.
เชี่ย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 ออกยังไง แล้วออกไปจะโดนปะเนี่ย กูยังไม่ไปเลย ไปยัง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย ที่แปลกอีกอันนึงอ่ะ มันมีมือขึ้นมา เราทำอะไรได้บ้าง นอกจากยอมให้มันหลอกใช่ไหม
Two shawarma, no grill.
ไหนดูซิว่าคนนี้แปลกประหลาด แต่คนเนี้ย คุณไนท์ก่อน บ๊ายบาย เราอย่าเจอกันเลย โอ้ยตั้ง7คน มันขยับเมื่อเราทำผิดอ่ะ
Spoon.
Here fast.
พูดภาษาอะไรอ่ะ แต่ฉันว่าแปลกๆ ขออนุญาตนะคุณลุง คนอะไรมันพูดภาษาต่างด้าวใส่เรา ทั้งที่เราไม่ควรจะต้องต่างด้าว What?
Piasses you sat in.
โอ้แซดเหมือนกัน ไปเหอะ ชุดบ่าย เดี๋ยวมันขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมา ไอ้ไม่ขึ้นมา น่าจะถูกแล้วแหละ มาเป็นคู่ด้วย
One shawarma, please. Yes, one shawarma.
แปลกแล้ว แปลกแล้ว แปลกแล้ว
Both?
คนอะไรจะคอหัก
We share everything.
<laughs> ไม่ละจั่วมากนะ แบบเป็นร้านค้าที่ขายแบบ
You closed the window.
อันนี้ใช่ปะ พอตัวประหลาดปุ๊บแต่เขา จ่ายตังค์ให้เราเลยนะ
But he's still inside.
แล้วเราก็ปิด
He never left. We never leave.
พวกเราไม่เคย เออ ก็จริงแหละ ไม่เคยหายไปไหน พวกแกยืนอยู่เนี่ย เนี่ย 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 แล้วฉันก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วไม่ยืนทำค่าแบบ อาชาอย่างเงี้ย โอ้มีทีวีให้ดูด้วย
Shift usually goes by quietly, but sometimes you must strictly follow certain
เฮ้ย น่ารักอ่ะ
You've finally been accepted for the night shift at the roadside shawarma.
สวัสดี ค่ะ เฮ้ยเนี่ย ตกใจ โอ้ย คนเดิมค่ะ คนเดิม ไม่ตอนแรกคิดว่ามันแบบคานออกมาแล้ว ก็เลยแบบ ฮะ ไม่แต่ซอสผักชีสนี่คือไม่ลดเลยนะคะ โอ้โห ถังเป็นแบบมิลลิเมตรป่ะ แบบยาว
Here you go.
เอ๊ะ มีโซดาด้วยไม่ใช่หรอ
Perfect, just how I like it.
น่าจะจำผิด เราอย่าใกล้กัน เลย
I have a proposition for you.
ห่างกันเพียงเอื้อมมือเหอะ แต่มันดูแสนไกลอ่ะ มันจะดีที่สุด ไม่อ่ะ ฮะ ไม่เอาดีกว่าขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ เออ ไม่เป็นไร
Hi, one shawarma, please.
ดูไม่ได้มีอะไรเนาะ ตรงนี้ก็ดูปกตินะ เหลือกี่คน5คน จะเสิร์ฟถูกหรือเปล่านะ อีกนิดนึงมันจะขึ้นมาแล้วนะ เฮ้ย
Here's your order.
บายบาย
Delicious as always.
ขอบคุณค่ะ อร่อยแล้วแหละฝีมือเราอ่ะ สิ ผิดเหรอ เมื่อกี้มันผิดปกติยังไง มันผิดเนี่ย มันเลยยืนขึ้นมาเนี่ย
1.
เฮ้ยอะไรหน้าของแจเขาบอกว่าอย่า มองอย่ามองหน้าใช่ไหมใช่
Hello, that will be 150.
อย่าไปมองหน้าเขาตรงๆ เวลาเราสามารถทำโดยที่เราไม่มองหน้าลูกค้าได้ เราจะทำแบบความเร็วสูง เฮ้ย มันผิดยังไงเมื่อกี้อะยังงงอยู่เลยเมื่อกี้ผิดยังไงก็ดูปกตินะ ไม่ปกติหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ มองข้างๆก็ได้ มองข้างหลัง บ๊ายบาย จะ7 โมงยัง เพิ่งตี 4โอ้โห ชีวิต เอ้ย ไม่คนแล้ว คุณพี่เดินขนาดนี้
One shawarma and soda.
ผู้หญิงเราต้องเดินอย่างนี้ ปะ
PH doctors.
แปลกไหมวะเลย9คนอะคือตอนเนี้ย อีกนิดนึงคือยืนขึ้นมาแล้วนะ คือเราคือผิดแบบ ไม่เหลือแล้วอะ มันผิดปกติแล้ว มันผิดปกติ ผิดปกติปะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เราเน้นเสิร์ฟอาหาร เราชอบทำอาหาร เราชอบโล ผิดยังไงก็ไปเหอะอะ มันจะมาหลอกเราแล้ว มันจะกัดคอเราแล้วเนี่ย เวลาเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ร้านเปิดแต่ร้านปิด อะ มันคือแบบข้อผิดพลาดปะ ก็มันดูไม่ออกก็บอกมาสิอะไรคือแปลกอะ เนี่ยมันยืนอย่างเงี้ย เนี่ยคือแปลก
Here you go.
อุ้ย แต่มันก็4นะ อุ้ยแปลว่าคุณยายน่าจะปกติปะ เพราะว่าถ้ามันผิดอะ นางน่าจะยืนขึ้นมากกว่านี้ แต่ตรงนั้นลดไปเหลือ4อะ เฮ้ย รอดไป1โอ้ย อุ้ยสมัย เอ๊ะ อ๋อ ไม่พูด ไม่พูดอะไรทั้งนั้น ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ ยิ้มจริง เกลียดอะ กีบค่ะ เฮ้บ๊ายบาย ใช่เขาบอกให้ put it ที่เคาน์เตอร์ใช่ไหม 4 คนยัง ใจจะขาด ใจ จะขา
Two shawarma, no grill.
ด ไม่น่าผิดปกติ ใช่ไหม โอ้ฉันว่าคนนี้ไม่น่าผิดปกติ เพราะเมื่อกี้ไม่ผิดปกติมาต่อกันเลยนะ ก็เลยคิดว่าไม่น่าผิดปกติ เพราะมันเหลือตั้ง4คน 4คน ลุงผิดปกติปะเนี่ย คุณลุงไม่ได้หลอกหนูใช่ไหม อ๋อ ยังอีกเหรอ ยังไม่ครบล่ะ เฮ้ย ทำไมมันยังตี 4เนี่ย ยังตี 4:30อยู่เลยอะ กว่าจะ7 โมง ชีวิต หลอนไปล้านแปดรอบแหละ ยังไม่7 โมงสักที ของจริงอะมันจะมีเหตุการณ์อะไรอย่างงี้ปะ ป่ะมันถึงแบบ มันคงไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ถ้าไม่ได้ร้านเดี่ยวๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าร้านเดี่ยวๆ
Here's your shawarma.
ใครมันจะไป
Soft and perfect, thanks.
3 เชื่อแล้ว เชื่อแล้ว เกิดอะไรขึ้น อะไร ดูกล้องแม่งเลย อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่อย่าทำแบบนั้นเฮ้ยกลัวช่วยด้วย เชื่อเสียงเคาะประตูด้วยไม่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 ห้ามเปิด no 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 ห้ามเปิดเด็ดขาด ไม่คือประเด็นต้องทำอะไรต่อ เราต้องทำยังไงอะคุณพี่ปิดประตูแม่งเลย น่ากลัวกว่าเดิมอีก ไอ้เหี้ย จะมาซื้อเหรอคะ ไม่รับค่ะไม่ต้อนรับทั้งนั้น มาแล้วมาแล้ว ลูกค้าเหลืออีก3คนเองเนี่ย ใจกล้าสู้เสือ <laughs> ลาก่อน ไม่ขายค่ะ ไม่ขายค่ะ ไปแล้วที ตีห้าแล้วตีห้าแล้วทุกคนตีห้าแล้วอีก2ชั่วโมงเท่านั้น เราจะต้องปลอดภัยเราจะต้องปลอดภัยนี่บอกตัวเอง
Hiya, one shawarma.
จะเอามาต่อยกันอีกเอา
Training is nothing without food.
ฉันคิดว่านางก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรหรอกนางก็แค่นางมีตาปะ โอ้ยยืนเฉยๆนะโอ้ยมองไม่เห็นเอ้ยนางมีตาอยู่ ก็นะ ไม่ได้ผิดเนาะใช่ไหมคะผู้ตรวจการ <laughs> คิดว่านางไม่น่าผิดไม่น่าผิดอะไร นางก็แค่เป็นคน ที่แข่งคอนโดเยอะเฉยๆเหลือลูกค้าอีก2คนเท่านั้น
Here you go.
เราก็จะเป็นไทยแล้วทุกคน มาแหละ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
Hey, one shawarma and a soda.
แต่ปากคนเราไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นปะ
Just a moment, it'll be ready.
คนว่า ไหม
Alright, hey, I know you, not shot ya. I see you're playing at night, Brave. I can cut your internet any moment, don't believe it, watch. Just kidding.
อ้าวกูออกจริงนะ <laughs> เอาเราเล่นอย่างนี้ออกจริงนะ ผิดปกติแน่นอนปากเบี้ยวปากเบี้ยวมากแล้วก็มาเล่นอะไรกับเราก็ไม่รู้ ขอโทษทีลาก่อน คิดว่าถูกนะคิดว่าถูกอยู่ไหมนะ เชื่อมันแดง เชื่อเนื้อมันเต้นเนื้อมันเต้น โดนเนื้อกิน น่าเกลียดมากเขาบอกคือวิ่งหนีแล้วแกก็โดนเนื้อกิน ขอโทษนะทุกคน <laughs> ก็อยากรู้ว่ามันเต้นทำไมอ่ะ มันเต้นทำไม เราก็อยากรู้ เราก็แบบ เอ๊ะ ต้องเข้าไปหรือเปล่า เนี่ยค่ะ จบกันไปแล้วนะ โอ้โห ขวัญยังไม่กลับมาเลยอ่ะทุกคน <laughs> ตกใจมาก เกมนี้ อย่าลืมไปเล่นกันนะคะ แล้วคนได้ตอนจบแบบไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมคลิปของเราไปแล้ว บ๊ายบาย